สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดสวนจตุจักรในวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ ตลาดจะมีในวันเสาร์และอาทิตย์ค่ะ จะเป็นตลาดขายเสื้อผ้าและสินค้าหลากหลายประเภทค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูไปชมสินค้ากันนะคะ ว่ามีอะไรน่าเลือกซื้อเลือกหากันบ้างค่ะ เพื่อนๆคนไหนว่างก็สามารถมาได้นะคะ ตลาดจะมีวันเสาร์อาทิตย์ แล้วรู้สึกจะว่ามีวันศุกร์ด้วยนะคะ วันศุกร์จะเป็นช่วงเย็นค่ะ มาสะดวกนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้า MRT มาลงสถานีกำแพงเพชรก็ได้ค่ะ หรือว่า BTS รถไฟฟ้า BTS สถานี หมอชิตค่ะ ลงแล้วก็เดินเข้ามาตรงมีทั้งประตู 3 และประตู 2 ค่ะ น้ำมะพร้าวก็มีค่ะ น้ำมะพร้าว ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะวันนี้ เครื่องประดับก็มีนะคะ รองเท้า เสื้อผ้า นะ เสื้อผ้าเด็กก็มีค่ะ นี่กางเกงช้างกำลังมา กางเกงช้าง
วันนี้เก็บMCF 7i
อ๋อ ฝั่งนี้จะอยู่ติดกับห้างมิกจตุจักรนะคะ ติดกับห้างมิกเลยค่ะ แดดก็ไม่มีฝั่งเนี้ย รู้สึกว่าแดดจะไม่ค่อยมีแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะ สินค้าก็มีหลากหลายประเภทค่ะ เจ๋ง กระเป๋าช้างก็มีค่ะ นี่ใบละ15 บาท ไซส์ใหญ่20 บาทค่ะ พาเข้าเดินในโครงการค่ะ โอ้ อันนี้โครงการที่ไหนโครงการที่11ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ11ค่ะ ซอย12/2ค่ะ
Welcome สวัสดีค่ะไทยเทียนเคอรี่เพสค่ะ ต้มยำซุปผัดไทยซอสค่ะ Welcome
Massage ค่ะ โปรโมชั่น 1 hour 200 foot massage air condition
I mean, I'm wearing a skirt, I'll just
เนี่ยเอาหมดเลย
ฮัลโหล massage ไหมคะ aircon คิวนะคะฟรี Wi-Fi ค่ะ
Soft silk ไม่ใช่ scarf silk
ซื้อทำไม
ไม่ใช่ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอแต่เป็นผ้าไหม ผ้าพันคอแบบเป็นผ้าไหม โอ้กางเกงช้างเนี่ย อ่ะ ตอนนี้อยู่โครงการ9แล้ว มาทะลุโครงการ9แล้วค่ะ เดี๋ยว โครงการ9ค่ะ ซอย13โอ้ย
剩下原色。
ออกทางนี้ ทางนี้ก็ออกได้ ออกทางนี้ไหม
Die häkelt, seit sie geboren ist.
อุ้ยหมอนเป็นรูปใบมอนสเตล่า เนี่ย มอนสเตล่า ปลอกหมอน
S. Ö. E. A.
โอ้ กระเป๋าก็เยอะ เครื่องประดับก็มีค่ะ ยาดม เห็นงาน handmade ค่ะเนี่ย งาน handmade อ๋อนี่กระเป๋า
条哦，啊，可是我帮你们选裙子的，给大家一支220，哎，很可爱耶，喜欢 KT 的，喜欢 KT 的可以加。
我们从出门跑到现在没有尿尿，膀胱会坏掉了。
那你去上啊？我们还没上过厕所。
ไปเดินต่อ เอ๊ะ อ๋อ เรามาทะลุโครงการ5แล้วค่ะ ออกฝั่งประตู 3 ติดกับประตู3เนี่ย มาออกอีกซีกฝั่งหนึ่งถนนแล้วค่ะ ชุดน่ารักจังเลยนี่ ผ้าคอตตอนผ้าบางนะเนี่ย ชุดเด็กอ่ะ ทั้งชุดค่ะเนี่ย เสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เสื้อผ้าเด็กก็เยอะนะ แมงมุม โอ้ยชุดนอนชุดละ100ค่ะ นี่ชุดนอนชุดละ100เอง ชุดละ100เสื้อผ้าเด็กเยอะ นี่มวยไทย กางเกงมวยไทย อ่ะ
Foot massage, shoulder massage.
ชุดนอนชุดละ100
Now I'm painting all my walls just to see if you like the shit.
ร้านนี้ร้านไอศครีม ไอศครีม ว้าว ไอศครีม โอ้ย ไอศครีมบ้านแพ้ว กระเป๋าผ้า กระเป๋า ถักเอาเนี่ย ใบละเท่าไหร่590แบบนั้น150มีหลายแบบเลย ชุดเด็กน่ารักมากเลย โอ้ ลูกค้าเยอะมากแน่นร้านเลย ร้านเนี้ยลูกค้าแน่นมากค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพวงกุญแจพวงกุญแจ สวัสดีนะคะ คล้ายๆเสื้อคลุมนะเนี่ย
ทุกคน
ทุเรียนอบกรอบ เป็นทุเรียนอบกรอบแล้วก็มะม่วงอบกรอบ
ของแห้ง
ใช่ของอบแห้งของอบแห้งนั่นไงทุเรียนอบกรอบ ลูกอม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้นะคะเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตคลิปมาให้ดูเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ